โอเคกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาเกม ROV เช่นเคยกูมาเล่นฟอร์เรนแล้วตะกี้ลิ้นพัน เอาเอาเอาเวอร์เอาว้าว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 เลยกลางสองเลยเหรอกลัวแล้วจ้า กลัวนะ
Lady, thy lips are like, um...
เอาไปไปสองอะ เอาไม่ไปเบสนี่นะโอ้ชิบหายแล้ว
Ah, relationships are such a bother.
กลัวเลยเอ้ยชิบหายแล้วกูปาดออกเป้า ตายได้เนี่ย เอาเฮียว่าวอีกแล้ว <laughs> กูไปดีกว่า เฮ้ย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  เฮ้ยกูปาดออกว่าวบ่อยไปแล้วกลับบ้านดีกว่า ตอนแม่งเวทรัวเลยวะเฮียทำไงวะเนี่ย
Whatever, I'll finish this later.
กูแย่แล้วเจอฟอร์เรนเล่นโหดเฮียเล่นไงวะเนี่ย <laughs> แบบแล้วครับเรามีตัวแก้ทางอย่างเอลสูอยู่ ฮัลโหล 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 ปล่อยก่อน เฮ้ยเฮียสองตัวสัตว์เล่นไงวะเนี่ย พ่อสัตว์ <laughs> โอ้ยให้กูสู้ไงวะเนี่ยสามตัวเออได้อยู่เพื่อน โอ้ไม่ถึง โอ้กูแหลกเฮียอะไรเนี่ยอ้า อ้า โคตรแหลกเลยเวน ป่ากูเล่นไม่ได้เลย โดนเบรกขนาดนี้
It's good to spend some time with lower folks.
โอเครู้สึกพอเลยจะไปล่างแล้ว เฮ้ยเฮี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 ย
Hold them off. I'll take the towers.
อะไรเคลใครเอลสุ toxic มันก็มันก็ยังไม่ได้พิมพ์ที่อะไรเลยนะ หรือว่ามันโยน
Ming Chong Horan Ewing.
มันเปิดไมค์ด่า <laughs> กูกูไม่รู้อ่ะ กูเปิดไมค์อัดคลิปใช่ไหมกูก็เลยไม่ได้ยิน สลับเลนดิไปตามเลนบนนู่นไอ้เหี้ยกูกันให้มึงเลยเนี่ย ไอเลนบนพวกเหี้ยมึงไม่
Like, um...
ไปเลนบนไอ้เหี้ย
Finish this later.
กูดันให้แล้วกูกันคลิปไปแล้วมึงก็ไปดันเลนบนดิเหี้ยสลับเลนกันเนี่ยมึงเล่นเป็นไหมเนี่ยโอ้ ไปเลนบนไปไป ไปเลนบนนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปเลนบน กูบอกสลับเลนไอ้เหี้ยไม่ฟังกู เอ้ยไม่เก็บดอกแล้ว เออ
Let the dance.
สลับเลนดิเหี้ย สลับเลนดิ
Wow.
สลับเลนเนี่ยกูพิมพ์บอกมึงแล้วเนี่ยสลับเลนไอสัตว์
Lips are like,
ไม่ไปวะ
whatever, I'll finish this later. Ah.
สอนเราราคาอะไร อะไรใครสอนอะไร What
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet. Wow.
มึงคิดได้ไงสอนหลอกไม่ว่าสอนเราที่อะไรวะเนี่ย เยอะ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 สัตว์สัตว์สัตว์เยอะเยอะเยอะไอ้เหี้ยเยอะ
It's good to spend some time with lower folks.
เยอะกูไม่กล้าเข้า มาดิฟอเรนมาดิ
An ally has been defeated.
เยอะเหี้ยเลยกูไม่กล้าเข้าอ่ะของนี้ไม่ค่อยมี มีแต่ damage เนี่ย กันล่างอ่ะ
Relationships are such a bother.
ไอ้เหี้ยฟอเรนมึงเล่นน่ากลัวมาก จริงๆเล่นโคตรน่ากลัวเลยอ้าวปลาดอกว่าวอีกไอ้เหี้ยเอ้ย ดูก็รู้ใครโกหกกัน ห้า
Any ladies here that need saving?
สลับเลนครับ
Let the dance begin.
มันเป็นคำย่อเพื่อนใจเย็น สอรอคือสลับเลนไม่เป็นคำย่อเข้าใจปะ
Lady, thy lips are like, um, whatever, I'll finish this later.
เฮ้ย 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 เฮ้ยฮึบฮึบผ่าผ่าฮึบฮึบฮึบผ่าผ่าฮึบ เฮ้ย ดอกว่าแล้วกู ฮัลโหล
Luck be with me.
อ้าวเฮียมันไปเบสแบงค์ไอ้เฮียชิบหายแล้ว
An enemy has been defeated.
Here we go.
เออเชี่ย เย้ย เย้ยเย้ยเอ้ยกูโดนเอาคาป้อมโอเคมันได้เยอะ
You have been defeated.
ไอ้เฮียฟอร์เรนมึงเล่นน่ากลัวไหม
Destroyed a tower.
มึงจะเปิดทุกคนทำไมนี่ เฮียเปล่าโดนเล่น โดนได้มากเออกูเข้าใจเฟรมเรทว่าตกเหมือนกันตกเฮี้ยเลยแหละ เฮ้ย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 เชี่ยชิบหายแล้ว
Touche.
An enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ยเล่นนะเล่นโหดหรอวะฟอร์เรนกลัวแล้วจ้ากลัวแล้วกูกลัวแล้ว คลิปนี้ก็เล่นเบอร์เบอร์ไอ้เหี้ย ไหนวะเอลสูแจกมันก็ตายน้อยกว่ากูไม่ใช่เหรอวะ <laughs> มันตายน้อยกว่ากูนะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้กูเล่นเบอร์เบอร์ก็อย่าว่ากันกูนอนเพิ่งตื่น ตื่นบ่ายสองไอ้เหี้ยตกใจเลยปกติกูตื่นเที่ยง เออตีสองก็ไปเลยนั่นแหละได้ไหมยืนหนึ่งตามฮึบฮึบห้า ไม่รอดอยู่ดี เคลียร์ล่างเลยขึ้นไปช่วยบนก่อนดีกว่า
An ally has been defeated.
เอาเรียนบนได้นะเอลสูมึงพรางตัวไปยิงเลยก็ได้นะแล้วก็อันติออกไงแล้วก็วิ่งออก ป้อมกลางแตกแล้วไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว เหลือแค่ป้อมล่างที่ตายทำไงดีเนี่ย
An ally has been defeated.
เหมือน เออโคตรอิจฉาเลยแม่งเล่นอย่างโหดเลยเหี้ย อยากเล่นได้เหมือนเขาอ่ะแต่มือถือไม่เอื้อมหน่วย อะไร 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 อะไรอุ้ยเหี้ยมันแรงวะพ่อมึงเดี๋ยว โอ้ไม่น่าอะไรเหี้ยของอย่างเยอะเลยปะตังหมื่นหนึ่งพ่อมึงอะ ตู้ม บูมบูมเอาได้ไหมเนี่ย คิวหนึ่งตามได้ไหมไม่ได้วะเหี้ย โรเลโรเลออนกู <laughs> ดอกว่าเบงที ไอ้เหี้ยเขาเล่นเล่นได้พุ่มอย่างเดียวเลยวะ สู้ไม่ได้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  เนี่ยดักพุ่มอีกแล้ว โอเคป้อมล่างแตกแล้วล่ะ เหี้ย ไอ้ตังเขามาว่ะเหี้ยตังเขาเยอะกว่ากูว่ะ กูเล่นไงได้วะเนี่ย ออกกูกลับไปเล่นเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย
With whom do I have
แทงล้วนไงสู้ไม่ได้หรอกจริงๆเพราะแทงล้วน
Let the dance begin.
ไม่เห็นตายเลยเหี้ย
You have defeated an enemy.
ต่อ ไอ้เหี้ยเลนบน เลนบน เลนบนเลนบนแตกแล้วอ๋อ
It's good to spend some time with lower folks.
ปากกันดิ อยู่นี่ปะวะไม่อยู่นะโอเค เออเล่นไงได้วะเนี่ยมือถือก็ไม่เอื้อมหน่วย
Fairest lady, thine lips are like
ผมจะไปยุ่งกับกู
ขอปะแป้งหน่อยนะจ๊ะ
ว้าว
Fairest lady, thine
ปึ๊บปึ๊บเก็บดอกดีวะเก็บดอกเลย เออบอกแล้วตัวแก้ทางฟอร์เรนนี่เหี้ยป้อมแตกแล้วมันต้องไปการไล่เหี้ย แตกแล้วป้อมแตกแล้ว